Appetizer Intelligent อาหารสมองยามว่าง เกร็ดความรู้ย่อยง่าย กระตุ้นต่อมความคิด เสริมประสบการณ์ชีวิตให้กับตัวคุณ วันนี้จะมาชวนคุยถึง Resilient Mindset นะครับ ไอไอเรื่องนี้เนี่ยผมพูดไปแล้วแหละใน Podcast หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม อี พี ที่ สามสิบเก้า เนาะ อ่า โอกาสหรือวิกฤต แต่ผมคิดว่าไอ Resilient Mindset เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญครับในการที่จะพาเนี่ยหลุดพ้นกับวิกฤตนะครับ การเมืองเศรษฐกิจแล้วก็ไวรัสณตอนนี้เลยอยากจะนำมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไอ้คำว่า resilient นะครับ ถ้าแปลตรงๆเนี่ยมันคือความยืดหยุ่นนะครับ และความสามารถในการฟื้นตัว ฟื้นตัวจากอะไร ฟื้นตัวจากความล้มเหลวครับ ความผิดพลาดหรือวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ มันผมนิยามมันง่ายๆว่ามันคือภาวะตกตาล้มลุกอะคือคุณล้มแล้วคุณลุกได้เร็วนะครับ ยิ่งล้มบ่อยก็ยิ่งลุกได้เร็วนะครับ ฟื้นตัวเร็ว Resilient Mindset ครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยคือ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยมองทุกอย่างเป็นภาพใหญ่นะครับ แล้วก็เชื่อว่าโอบกอดโอบกอดโอบกอดว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคือ part หนึ่งของการใช้ชีวิต การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องแปลกครับ แต่เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต มองภาพใหญ่ยังไง คือบางครั้งครับ เวลาปัญหาที่เกิดมันเกิดขึ้นเนี่ย เรามักจะคิดวนหรือว่ามองกระจุกอยู่แค่จุดเล็ก อย่างเช่นว่า เอ้ย ทำไม เรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดขึ้นกับเรา แต่ถ้าเกิดเรามองมันในภาพที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ย เป็นแมกโครมากขึ้นเนี่ย เราจะเห็นว่าปัญหาตรงนี้เนี่ย มันก็เกิดกับทุกคนนั่นแหละ แล้วบางครั้งอ่ะ เราอาจจะเห็นโอกาส ในปัญหาก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างธุรกิจนะครับ ต่อให้มีวิกฤตอ่ะ มันก็ไม่ใช่ทุกธุรกิจที่มันจะล้มนะครับ มันก็มีธุรกิจที่ ที่ดีในภาวะวิกฤตเหมือนกัน หรือธุรกิจที่ไม่ได้รับผลกระทบ ในภาวะวิกฤตเช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับ มัน เราต้องทำความคุ้นชินนะ กับ กับโลกทุกวันนั้นที่มัน มันเร็วมากๆนะครับ อย่างคำพูดที่เราได้ยินเนาะ คือ สอง อ่า สองสามเดือนใน ใน ในปีนี้เนี่ย มันเหมือนกับ กับปีนึงเลยครับ เพราะเราเจอกับปัญหาต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ทำตัวให้คุ้นชินกับการเปลี่ยนแปลงไว้นะครับ อ่า คืองี้ มัน มันไม่สำคัญหรอกว่าโลกอ่ะจะเหวี่ยงอะไรมาให้เราเนาะ เหวี่ยงเรื่องเลวร้ายแค่ไหนมาให้เรา สิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณน่ะรับมือกับมันยังไง คุณมองมันยังไงนะครับ อย่าไปคิดครับว่าเราโดนกระทำหรือเป็นเหยื่อกับเหตุการณ์นี้ แต่คิดว่า เรามีออปชันไหนบ้างที่สามารถทำได้ภายใต้ภาวะตรงนี้นะครับ ข้อสองครับ เราเนี่ยต้อง แสดง ความรู้สึกนะครับ หรือความกังวลของเราออกมา แสดงออกมาในแง่ไหน อาจจะเป็นในแง่ของการพูดให้คนที่ เขารับฟังได้อะ คนที่เราวางเขาไว้ในตำแหน่งที่เรารู้สึกสบายใจ ที่จะพูดกับเขา ที่จะระบายให้เขาฟังหรือเป็น อ่า two way communication ก็ได้แบบปรึกษาเขาอย่างเงี้ยครับผม หรือถ้าไม่มีเนี่ย อย่างน้อยก็ควรจะเขียนระบายนะครับ ลงไปใน ไดอารี่ นะครับ เพราะว่าการที่เราได้พูดออกไปเนี่ย มัน มันส่งผลโดยตรงกับภาวะจิตใจ แล้วก็สมองของเรานะครับ การที่เราเก็บทุกอย่างไว้แบกไว้คนเดียวน่ะ สักวันหนึ่งครับ มัน มันจะระเบิดออกมา ผมเคยนิยามไว้เหมือนกันว่า ไอ้ความเครียดเนี่ย มัน มันก็เหมือนหมาครับ ถ้าเกิดว่าล็อกมันไว้ในบ้านเนี่ย มันจะเกรี้ยวกราดนะครับ ถ้าปล่อยให้มันได้ออกไปเดินนอกบ้านบ้างนะครับ ให้มันไปนอนคลุกดินคลุกทรายนะ ไปฉี่ไปขี้อะไรอย่างเงี้ย ไปวิ่งเล่นน่ะ มันกลับมาแล้วอ่ะ มันจะโอเคขึ้นนะครับ พูดออกไปบ้างครับ ระบายออกไปบ้าง อย่าเก็บมันไว้คนเดียว ข้อสามนะครับ action ครับ ที่จะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะครับ ปัญหามีไว้แก้ครับ ปัญหาไม่ได้มีไว้ เพิกเฉยนะครับ ถ้าเราวางปัญหาไว้กลบฝังมันไว้ ทำเป็นมองไม่เห็นน่ะ สักวันหนึ่งครับ คุณก็เดินไปเตะมันอยู่ดี <laughs> นะครับ และการเตะมันโดยไม่ทันตั้งตัวเนี่ย มันเจ็บกว่าด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นอย่ากลบฝังปัญหาครับ พยายามที่จะ ขุดมันขึ้นมานะครับ เผชิญหน้ากับมัน แล้วการที่มี mindset ที่จะกระโดดเข้าไปแก้ไขปัญหาเนี่ย มันทำให้เรา สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วสิ่งที่มันเคยเป็นเรื่องใหญ่เนี่ย พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กนะครับ ข้อสี่ครับ แคร์ครับ เราควรจะแคร์ แคร์ตัวเองและแคร์คนรอบข้าง แคร์ตัวเองยังไงนะครับ ต่อให้คุณเครียดแค่ไหนเนี่ย คุณอย่าลืมนะครับว่า คุณต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ คุณต้องพักผ่อนให้เพียงพอ คุณต้องหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวให้พร้อมกับการลุกขึ้นมาเผชิญกับปัญหา ในวันถัดไปนะครับ ถ้าคุณกินไม่ได้ นอนไม่หลับนะครับ ทำตัวไร้สาระเนี่ย ทั้งสุขภาพจิตใจและสุขภาพกายคุณเนี่ย มันจะ แย่ลงไปทุกวัน แล้วถามว่าในวันถัดไปเนี่ย ที่ปัญหามันยังมีอยู่ ที่วิกฤตมันยังไม่จบเนี่ย คุณจะเอาแรงใช่ไหมครับ จะเอาความคิดที่ไหนเนี่ย มาเพื่อที่จะต่อสู้กับมันนะครับ อ๋อ และอย่างหนึ่งคือ การที่เราแคร์คนรอบข้างเนี่ย มันเหมือนเป็น อ่า ถนน เลนสวนนะครับ คือเราให้เขาไปเนี่ย เราก็จะได้รับกลับมาด้วย มันเป็นการส่งต่อพลังบวกนะครับ ดังนั้นครับ แคร์ครับ ทั้งตัวเราและคนรอบข้าง ข้อสุดท้ายครับ เขาบอกว่าให้เชื่อในฟ้าหลังฝนครับ อืม ต่อให้มันจะลำบากแค่ไหนเนี่ย เชื่อเหอะว่าฟ้าหลังฝนอ่ะ จะมีรุ้งที่สวยงามรออยู่นะครับ ขอให้ทุกคนครับเดินผ่านเหตุการณ์นี้ ไปด้วยใจที่อาจหาญกล้าหาญนะครับ และเชื่อมั่นว่ามีตัวเรา ที่อยู่บนยอดเขาอะรอเราอยู่นะครับ มันเหมือนการปีนเขาเลยครับ หรือการวิ่งมาราธอนเหมือนกันเลย คือณเวลาที่เรากำลังปีนหรือกำลังวิ่งเนี่ยมันทรมานครับ แต่ถ้าเราวิ่งด้วยความเชื่อที่ว่าเราจะไปถึงตรงจุดนั้นได้เนี่ย เมื่อเราไปถึงแล้วอะ มันจะมีความ อิ่มเอมในจิตใจครับ แล้วก็ มัน มัน มันจะทำให้ self esteem ของเราอะ มัน fulfill fulfill ได้แบบ โอ้โห ผมอธิบายไม่ได้ คือตัวผมเองอะ ผมเคยวิ่ง half marathon ไง นี่แค่ half marathon นะ ยี่สิบกิโล อ่ะ แล้วก็เรา เราเชื่อว่าเราทำได้ ทั้งที่ ณ ณ ตอนวิ่งอะ มัน มันทรมานมาก แต่เมื่อเท้าเราไปแตะเส้นชัยแล้วครับ ไอ้ความรู้สึกปิติอะ มัน มันมาจากข้างในแบบอธิบายไม่ได้เลย ดังนั้นครับ ยิ่งวิกฤตอะ มัน มันแย่สักแค่ไหนอะ ขอให้มีความเชื่อครับ แล้วเดิน นะ ด้วยใจที่อาจหาญผ่านไปได้ ณ เส้นชัยนะครับ จะมีคุณอีกคนนึง ที่คุณไม่คิดเลยว่า มันจะเป็นคุณนะ เออ รออยู่นะครับ แล้วคุณจะมีภูมิต้านทานนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถรับมือกับวิกฤตครั้งต่อไปเนี่ย ได้ดียิ่งขึ้นมาอีกนะครับ ขอทวนนะครับ ห้า ข้อนะครับ ของ Resilient Mindset มีอะไรบ้าง ข้อแรกนะครับ มองภาพกว้างนะครับ แล้วก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ข้อที่สองครับ พูดระบายนะครับ ความรู้สึกขุ่นมัวนะครับ ความเครียดในใจเนี่ยออกมาบ้างนะครับ ข้อที่สามครับ แก้ไขปัญหาครับ อย่ากลบฝังมัน ข้อสี่ครับ แคร์ครับ แคร์ตัวเอง แคร์คนรอบข้าง และข้อห้าครับ เชื่อมั่น ในฟ้าหลังฝนนะครับ อ่า ขอเสริมนิดนึงครับ ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังส่วนใหญ่เนาะก็น่าจะต้องอยู่บ้านแหละ อาจจะ ต้อง work from home ด้วย ก็จะมีเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแชร์กัน สำหรับคนที่ต้อง work from home ที่บ้านนะครับ หนึ่งเลยครับ คือตื่นมาเนี่ย คุณควรจะอาบน้ำแปรงฟันนะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ อย่า ใช้ชุดนอนนะครับ ทำงานที่บ้าน คุณจะรู้สึกว่าไม่ ไม่เฟรชนะ พยายามทำตัวให้เหมือนกับการออกไปทำงานข้างนอกมากที่สุดนะครับ สองครับ พยายามจัดสรร พื้นที่ในการทำงานด้วยนะ อย่าไปนั่งทำงานบนโซฟาตัวโปรดที่เอาไว้ใช้นอนเล่นเกม หรือว่านอนดูซีรีส์นะครับ ไม่งั้นแป๊บเดียวคุณก็จะแบบรู้สึกแบบ เปิดดูซีรีส์แล้วอะไรเงี้ย จัดสรรพื้นที่ครับที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออเนี่ยคือที่ทำงานนะ ถ้าคุณนั่งตรงนี้คือทำงานนะครับ ข้อสามครับ บริหารเวลาด้วยนะครับ ก็คือ เอ้ย ให้คิดว่าเราไปทำงานอ่ะ ก็คือมีเวลาพักเป็นสัดเป็นส่วน อย่าเอาเวลาพักกับเวลาทำงานไปมิกซ์กันมั่วนะครับ ไม่งั้นมันจะเละครับ แล้วก็ข้อที่สี่ครับ คุณต้อง on call นะ หมายถึงว่าต่อให้คุณอยู่บ้านเนี่ย แต่ คุณนะต้องทำตัวให้สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาในช่วงเวลา เก้าโมงถึงคือช่วงเวลาทำงานคุณอะปกติคุณทำงานที่บริษัทอะเป็นช่วงเวลาไหน อยู่บ้านเนี่ยคุณก็ควรจะสามารถเข้าถึงได้ในช่วงเวลานั้นเช่นกันนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อ่าอาจจะไม่ได้ทำงานทุกวันเนาะแล้วก็มีเวลาว่างเนี่ย ผมอยากให้คุณเนี่ยค้น ลิสต์สิ่งที่คุณอ่ะเคยคิดจะทำแล้วไม่ได้ทำมาดูครับว่ามันมีอะไรบ้าง หลายๆคนอ่ะผมเชื่อนะมันมีสิ่งที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำอย่างเช่นการดูซีรีส์เรื่องโปรดเนาะที่ อ่าอาจจะดองไว้ไม่รู้กี่ปีแล้วไม่รู้สิคุยมาดูครับอ่านหนังสือเป็นตั้งที่คุณซื้อมาแล้วก็วางไว้ไม่ได้อ่านสักทีนะครับแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองครับอ่าทำอาหารกินเองใช่ไหมครับหรือออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับเนี่ยครับสิ่งเหล่านี้พยายามขุดมันขึ้นมาทำนะครับเพื่อที่จะ เหมือนเป็นการแก้เบื่อไปในตัวแล้วก็ให้เราใช้ชีวิตผ่านช่วงเวลาที่มัน ดูกดดันเนาะดูแบบ อ่านิ่งๆอะไรเงี้ยให้มันดูมีความหมายมากขึ้นนะครับ ก็ มันเป็นช่วงเวลาที่เครียดครับแล้วก็ อีกมุมนึงอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เราสมควรได้รับนะผมว่าอืมเพราะว่า ถ้าเราผ่านมันไปได้เราจะมีภูมิต้านทานอ่ะโดยอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอวิกฤต ในช่วงที่มาทำธุรกิจไงเออมาเจอสักครั้งนึงก็ดีคราวหน้าเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะได้ไม่แพนิคนะครับแล้วก็เอออย่างอีกนิดอีกนิดนึงเสริมนิดนึง เสริมเรื่องอะไรเกิน พยายามรับข่าวสาร เท่าที่จำเป็นนะครับในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องไวรัสเนี่ยเนาะก็คือพยายาม เช็คข้อมูลนิดนึงอย่าไปรับข่าวปลอมข่าวจากสื่อที่มันไม่น่าเชื่อถือนะครับพยายามรับข่าวให้มัน balance อะข่าวที่มันดีบ้าง ข่าวที่มันร้ายบ้างตระหนักครับไม่ใช่ตระหนกเนาะ ผมเชื่อว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกันได้ครับผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ฟังกันมาจนจบนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณฟังเนี่ยไม่มากก็น้อยนะ อี พี ถัดไปเราจะพูดเรื่องอะไรก็ขอให้รอติดตามรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ผมตู้ศิวัฒน์ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ